ถ่ายถ้วยหรือถ่ายกุ้ยนี่
오늘 밤 내일 밤 매일 밤 밤
โอ้ทั้งสามคนนี่เป็นเพื่อนกันเลยไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋อมาจากโรงเรียนอะไรคะ
อ่า มีอาสัมครับผมเพิ่งจบมา
อ๋อ มีหลากหลายโรงเรียนด้วยกัน
ใช่
เออฝากช่องทางการติดตามสักนิดนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากดูเกี่ยวกับโชว์เพิ่มเติมค่ะ
อ่าจริงๆติดตามได้ที่อ่า ไอ จี และเพจนะฮะ เอ เอ เอส Studio ครับผมที่ชั้นสามครับ
โอ้โห โอ้โห เอ สตูดิโอนะคะ จากเซ็นทรัลใช่ไหมคะชั้นสาม่
ใช
ผ่านบ่อยผ่านบ่อย ก็นี่นะคะก็คือการแสดงนั่นเอง
แน่นอน
cover dance
ครับผม
เลิศๆเลย กาดอย่าตก ค่ะก็เดี๋ยวเชิญพักผ่อนนะคะตามอัธยาศัยข้างเว่ทีได้เลย
ใช ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
โอ้โห เพลงนี่มันจริงๆน้องถิง
ถูก
เดี๋ยวดิฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานวิเศษว่า เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งพิธีกรข้างดิฉันเนี่ย เขาจะหายไปที่ไหนหรือเปล่า
ไม่บอกละกันไว้แต่ว่าเจออนาคตให้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ
เออไม่บอกยุบไว้ เออ ฝากทักทายด้วยแล้วกันน้องสาว
ใช่ได้เลยนะคะ ก็ถัดไปนะคะจะเป็นกิจกรรมจากนักเรียนนักศึกษานะคะโฟกซองนั่นเองอ่า
ถูกต้องทุกท่านอาจจะได้เห็นนะคะว่าอาตั้งแต่แรกแล้วกัน recap กันสักนิดนึงว่าอาจจะได้ชมนะคะในการแสดงในเรื่องของการรำไป
ใช
cover dance ก็ไปแล้ว
่ ใช่สอง
ต่อไปดีกว่าไปในเรื่องของ folk song กันบ้าง
ใช่ก็ท่านใดนะคะที่เพิ่งมานะคะ ก็ช็อปอาหารนะคะ แล้วก็มาจับจองที่นั่งได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะมีดนตรีโฟกซองมาบรรเลงให้ฟัง
ถูกต้องซึ่ง folk song ของเรานะคะบอกเลยว่าก็เป็นของน้องนักเรียนนักศึกษานี่แหละ
ใช
ที่แบบว่าเออมีใจรักในการเสียงดนตรีชอบที่จะร้องเพลง
่ ใช่
ชอบที่จะเล่นดนตรีนั่นเองวันนี้มันจะมาแสดงให้พวกเราได้รับชม
ถูกต้อง ใช่ ซึ่งนักดนตรีของเรานะคะ ก็อยู่ที่ข้างหลังของเราเรียบร้อยแล้ว
เออ ตอนนี้เหมือนเขาจะ standby แล้วตอนนี้นักร้องนักร้องอยู่ไหนนะ
ใช่แต่
ดิฉันหานักร้องไม่เจอเลย
ก็เดี๋ยวขอไปเตรียมตัวดีกว่านะคะ
โอ้ ยนักร้องของเรานะคะ ก็จะไปเตรียมตัวนั่นเองก็คือน้องถิงถิงของเรานี่เอง นักร้องของเรานะคะที่จะโชว์ folk song ให้เราได้รับชมในวันนี้
ได้ก็
เอ้ยงั้นช่วงนี้ก็เดี๋ยวขอลาน้องถิงถิงก่อนเดี๋ยวอ้ยู่กับเจสสิก้าก่อนแล้วกันนะคะสำหรับ
ได ค่ะ ได้ค่ะ
ระหว่างนี้ที่น้องถิงถิงเตรียมตัวนะคะ ท่านใดนะคะที่กำลังจะเตรียมนะคะ รับชมการแสดงเนี่ยก็สามารถนะคะไปเดินช็อปชิมใช้ได้เลยนะคะ ระหว่างนี้ก็ตั้งแต่นะคะตลาดทางด้านนู้นเลยจนสุดทางด้านนี้นะคะก็มีของกินของใช้มากมายเลยค่ะให้ทุกท่านเนี่ยได้เลือกเลย อย่างนี้ร้านฝั่งนี้นะคะอันนี้ที่ฉันไปแอบชิมมา เป็นลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นเห็ด